และอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อันนี้เพิ่งกางมาเมื่อไม่นานนี้เองเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาพบกับปลาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะปลามาแบ่งปันวิธีการ ชำหัวบอนดำสตูลนั่นเองนะคะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าควรจะชำหัวบอนดำสตูลยังไงดีนะคะ ให้งอกไม่ให้เน่าเนาะค่ะปาก็มี วิธีของปาละกันนะคะ เป็นวิธีของปาที่ทำง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรแล้วก็งอกทุกต้นนะคะ นี่นะคะมาดูกันเลย วิธีการชำของปาก็คือ เวลาเราได้หัวมาเนี่ยนะคะ หัวเขาลักษณะเหมือนหัวเผือกเห็นไหมคะ ลักษณะจะเหมือนหัวเผือกมากๆเลย เวลาเขาส่งเนี่ยเขาก็จะส่งมารอให้หัวแห้งสักหน่อย เขาถึงจะส่งให้เรานะคะ ค่ะวิธีการก็คือเราปักลงไปในดินส่วนหนึ่งให้อยู่ในดิน ส่วนหนึ่งให้อยู่พ้นดินแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ แบบนี้ให้พ้นพ้นดินอย่างนี้นะคะ ค่ะ เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้ป้องกันไม่ให้มันเน่านั่นเองนะคะ ส่วนดินที่ผสม ส่วนดินที่ผสมนะคะ ก็จะเป็น ปาจะใช้ดินถุงผสมกับกาบมะพร้าวสับที่ผ่านการแช่น้ำมาแล้วนะคะ ทำไมต้องแช่น้ำกับมะพร้าวสับ ก็เพราะว่าในกาบมะพร้าวสับมันมีสารแทนนิน ซึ่งสารแทนนินนี้นะคะ จะไป ยับยั้งการเจริญเติบโตของพืชในช่วง ช่วงต้นๆ จนกว่าเราจะลดน้ำจนสารมันจางไปนะคะ ดังนั้นเราจึงควรแช่ไว้ เปลี่ยนน้ำประมาณสามครั้งนะคะ และ ดินที่ผสมนอกจากผสมกับมะพร้าวสับแล้วก็ควรที่จะโรยสตาร์เกิลจีเพื่อกันมดกันแมลงกันปลวกด้วยนะคะ แล้วก็ผสมมูลวัวแห้ง ผสมใบมะขามผุหรือว่าใบก้ามปูผุก็ได้เช่นกันนะคะ ค่ะ รดน้ำก็ต่อเมื่อดินแห้ง สังเกตว่าดินเราแห้งก็ค่อยรดน้ำชุ่มๆไปสักทีหนึ่งนะคะ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวัน ไม่ต้องแฉะ น้ำไม่ให้ขัง ไม่ต้องมีจานรองน้ำนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเน่าเนาะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะงอก ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนกว่าจะเริ่มงอกนะคะ กว่าจะเริ่มงอกนะ อ่า กว่าจะเริ่มงอกอย่างนี้นะเพื่อนๆ แต่ถ้าจนแบบเป็นกลางใบเต็มที่นะคะ สองถึงสาม เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้านับรวมว่าตั้งแต่ปลูก จนถึงกลางใบเต็มที่นะคะ สองถึงสาม เดือนเลยนะคะเพื่อนๆ โดยเฉลี่ยนะคะ บางท่าน เอ่อ เอาไปปลูกมันก็งอกเร็วนะคะ บางท่านก็งอกช้า ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการปลูกการดูแลของเรานะ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราปลูกด้วยนะคะ อากาศบริเวณนั้นด้วยนะคะ ค่ะ ก็มันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะคะ แต่วิธีของปาเนี่ยที่ปานำมาแบ่งปันคืองอกนะคะ งอกทุกหัวนะเพื่อนๆ เพื่อนเราสังเกตดูนะ นี่นะคะ ก็งอกทุกหัวนะ เพียงแต่ว่าเห็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ รออีกนานเลยนะคะ กว่าจะกางใบขึ้นมาเต็มใบนี่นะคะ ค่ะดังนั้นนะ เวลาที่เราซื้อเขาแบบว่ากางใบสวยๆมาแล้วน่ะ ที่มันมีราคาขึ้นมาน่ะ แพงกว่าซื้อหัวนะ ก็เพราะว่าอย่างนี้แหละค่ะ มันใช้เวลานานค่ะเพื่อน และนี่ก็เป็นต้นที่ปาชำเอาไว้นานแล้วนะคะ ช่วงหน้าฝนเลยนะ ก็ใบกลางใหญ่นะคะ ก็เป็นบอนดำสตูลนั่นแหละค่ะ แล้วก็ เออแต่ตัวนี้หลังใบมันไม่ดำนะเพื่อนๆ ก็บอนปาทราบมาว่าบอนดำสตูลเนี่ยมันมีหลายตัวหลายสายพันธุ์นะคะ นี่นะคะ เนื่องจากใบเขากลางเต็มที่เมื่อช่วงหน้าฝนเสร็จปามาสังเกตดูนะเพื่อนๆ เขาไม่ชอบให้น้ำฝนโดนใบนะคะ มันเป็นเนี่ยค่ะ ราอะไรนะที่มากับน้ำฝนนะคะเนี่ยจริงๆเราต้องฉีดไตรโคเดอร์มานะไตรโคเดอร์มานะคะ เพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ แต่ว่าใบนี้หลังใบดำนะคะ ทั้งๆที่เง่าเดียวกันต้นเดียวกันนะเพื่อนๆนี่ เนี่ยค่ะกางขึ้นมาสองใบนะคะ นี่ นี่นะ แล้วก็เป็นคือประมาณสัก สองเดือนเดือนกว่าๆสองเดือนได้นะคะ ที่ยังไม่ทิ้งใบเลยนะนี่คือใบแรกนะคะ แต่ว่าใบนี้เริ่มทิ้งใบแล้วนะคะ ต้นนี้เริ่มทิ้งใบแล้ว เอ่อ ตอนที่ชำปาลืมบอกตอนที่ชำควรวางไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ร่มลำไรนะคะ พวกนี้แดดจัดไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ไม่ชอบน้ำจัดอย่างที่บอกเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นรุ่นหลังๆที่ปาเอามาปลูกนะคะเพื่อนๆ ก็ เนี่ยใบยังอ่อนอยู่นะคะ ยังไม่แก่มากนะคะ แต่ว่าหลังใบก็เป็นสีม่วงเข้มนะคะนี่นะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ที่ใบไม่กลมนะคะ แต่ตัวนี้สั่งมาด้วยกันนะคะ ตัวนี้ทำไมช่างเหมือนแก้วสารพัดนึกตัวเมีย หรือไม่ก็เป็นพญาจงอางนะคะ ก็ไม่มั่นใจนะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก้านใบอะไรก็ลายเหมือนกันเลยนะคะเพื่อน และอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อันนี้เพิ่งกางมาเมื่อไม่นานนี้เองเลยนะคะ ปลูกที่หลังเขาเลย อันนี้ก้านใบไม่ลายนะเพื่อนๆดูนะคะ ก้านใบมันออกแดงแดงแดงอมม่วงนะคะ แล้วก็ไม่ลายนะ แล้วก็หลังใบดำสนิทเลยนะคะ นี่แหละค่ะ บอนดำสตูลที่สั่งมาของแต่ละเจ้านะคะ มันก็ ผลที่ได้ออกมามันก็แตกต่างกัน ก็ปาเอาจริงๆอ่ะ ปาก็ไม่ทราบนะคะว่าตัวไหนตรงปกไหม แต่มันมีบางตัวแน่ๆแล้วไม่ใช่ละค่ะ ค่ะ แต่วิธีการปลูกมันก็เหมือนกันแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย อาจจะปลูกแบบนี้นะ วางที่ร่มลำไร ก็คือโดนแดดบ้างไม่เป็นไรค่ะ แต่ไม่ควรแดดจัดตรงๆนะคะ แบบนี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ